ช่วงอร่อยโดนใจสนับสนุนโดยผงวุ้นตรานางเงือก วันนี้เรามีเมนูวุ้นโรลเค้กสตรอว์เบอรี่มาฝากกันค่ะ วิธีทำวุ้นใส ตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมน้ำตาลทราย คนจนน้ำตาลทรายละลาย และส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ การต้มส่วนผสมวุ้นต้องใช้ไฟปานกลางและคนตลอดเวลา จนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมน้ำตาลทราย คนจนน้ำตาลละลายและเดือดอีกครั้ง จะทำให้ส่วนผสมวุ้นมีลักษณะที่ใส แบ่งส่วนผสมออกเป็น หก ส่วน ส่วนละ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมเท่าๆกัน ผสมสีผสมอาหารแต่ละสีคนให้เข้ากัน หยอดวุ้นใสแต่ละสีลงในหลอดที่เตรียมไว้ให้ครบทุกสี พักส่วนผสมวุ้นใสจนเย็นและทรงตัวดี วิธีทำเค้กสตรอเบอรี่ วางเนื้อเค้กสปันลงบนกระดาษ ปาดบัตเตอร์ครีมให้ทั่ว เรียงสตรอเบอรี่สด จากนั้นม้วนเค้กเป็นท่อนกลม นำเข้าแช่เย็นจนทรงตัวดี ปาดด้วยบัตเตอร์ครีมให้ทั่วชิ้นอีกครั้ง เตรียมไว้ เรียงวุ้นใสแต่ละสีลงบนเค้กโรลที่เตรียมไว้ เริ่มจากวุ้นใสสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีม่วง และสีใส ให้ทั่วทั้งชิ้น นำเข้าแช่เย็นแล้วหั่นเป็นชิ้น พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู วุ้นโรลเค้กสตรอว์เบอรี่ เมนูโดนใจจากผงวุ้นตรานางเงือก